ครูจะ มีกิจกรรมมาให้ทำหนึ่งแต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมแม่ครูมีคำถามมาถามก่อน ให้ช่วยกันตอบก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้คิดกลุ่มละหนึ่ง นะคะกลุ่มละหนึ่งอย่างนะคะ อะไรบ้างที่มีกลิ่น กะปิ กะปิ ทุเรียนมีกลิ่นแบบไหน ตอบดังๆมีกลิ่นแบบไหนคะ หอม บางคนก็บอกว่าหอมบางคนก็บอกว่า แล้วเราใช้อะไร ในการที่จะได้รับกลิ่นอะไร จมูก จมูกเดี๋ยวจะให้ไปช้อปปิ้งด้วย ช้อปปิ้งอุปกรณ์นะคือน้ำส้มสายชู นะแล้วก็มีแก้วน้ำที่เอาไว้ใส่ส้มสายชู นี่แล้วก็มีลังนี้เพื่อที่จะให้นักเรียน เขียนว่า เราจะหยด เดี๋ยว มันจะมี แก้วเหยือก ลัง แล้วก็ หลอดดูดช้อนคนนะคะ แล้วจะมีน้ำด้วยนี่ให้นักเรียนไปช้อปปิ้งเลือกอุปกรณ์มา เวลาเราอยากรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นกลิ่นอะไรเวลาเราจะดมกลิ่นอะไรสักอย่างอะถ้ามันเกิดแบบ สารอันตรายเราจะมีวิธี พิสูจน์กลิ่นโดยการใช้มือของเราพัดกลิ่นเข้าจมูกเอาห่างๆ เอาสิ่งที่เราจะพิสูจน์กลิ่นเนี่ย มาใกล้ๆแบบนี้แต่ไม่ใช่ใกล้มากนะคะก็คือเราก็จะพัดแบบนี้ ไหนนักเรียนทำสิลูกทำสิ สมมติถือของอยู่อยากรู้ว่าของสิ่งนี้มันเป็นอะไรนะเราดมกลิ่น
บิ๊กบอส พอแล้วโอ้โห โอ้ เยอะที่สองทำไมมัน มันเลอะอ่ะอันที่สองมัน เขาเป็นคน อันนั้นส้มสายชู มันเปลือกพอดีนะ มันกลิ่นแรง 1 2 2 3 4
ลูกคน คนไปทางเดียวกันคนไปทางเดียวกัน คนเสร็จแล้วปิดฝาลูกคนเสร็จแล้วปิดไว้ เริ่ม ดมเลยได้ไหมไม่ได้โอเคดีมาก
ใช่
เอา
ยังอยู่นักเลงนิดหน่อยเนาะ
ทำยังไงลูกดมยังไงดมยังไงเออ
ไม่ได้กินเลยทำไมไม่พูดล่ะ ไม่ได้กินเลย
ช้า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 
ไม่ได้กินเลย ได้กิน
ได้กินเหรอ
ทำไม
วาวาจดลงไปแก้วที่3เป็นยังไงได้กิน
แก้วที่3ได้กินเยอะเป็นแบบนั้น
กินเป็นยังไงลูก
กิน โอ้ยเอล ได้กินเออยืมน้ำทิ้งบ้าง
วาวาทำยังไงลูก
ทำไมเยอะจังเลย2 3
สุดท้าย
แม่ไปเลย แรงมากเลย ตลกหน้าโซดา
ยังไงลูก32เป็นยังไงพูดพร้อมกันกินแรงไหมกินแรงไหม โอเค แก้วไหนมีกลิ่นมากที่สุดลูก
32
32หยดใช่ไหมคะมีกลิ่นเป็นยังไงลูก กลิ่นฉุนมากเลยใช่ไหมคะโอเค สรุปผลการทดลองนะคะวันนี้เราทำการทดลองอะไรคะ อะไรลูก การได้รับกลิ่นใช่ไหมคะโดยมีอะไรคะวันนี้ ใช้ กลิ่นน้ำส้มสายชูนั่นเองทีนี้มีแก้วอยู่กี่ใบ ใช่มีแก้วอยู่5ใบนะคะการได้รับกลิ่นถ้าเราใช้ ถ้าเราใส่ หยดลงไปเยอะแสดงว่าได้กลิ่นเยอะถ้าเราใส่น้อย อาจจะไม่ได้กลิ่นและได้กลิ่น น้อยนะคะ นักเรียนวันนี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เหมือนกันเวลาพวกเราถ้าไม่เล่นเลยเหงื่อออกไหม ไม่ออกกลิ่นตัวก็จะไม่ค่อยมีแต่ถ้าพวก เล่นเยอะๆเหงื่อก็ออกเยอะกลิ่นตัวเป็นยังไงก็ยิ่งแรงใช่ไหมคะน่ารักเลยน่า